วัดถ้ำภูผาแดง ตำบลบ้านโคก อำเภอโคกโพธิ์ไชย จังหวัดขอนแก่น โดยหลวงพ่ออาคม คัมภีโร ขอเชิญสาธุชนผู้ใจเป็นกุศล ร่วมจองเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคี กฐินแบบโบราณ กองละ 999 บาท เพื่อสมทบทุนบูรณะปฏิสังขรณ์เสนาสนะภายในวัด พร้อมร่วมงานบุญเย็บผ้ากฐินแบบโบราณ เย็บด้วยมือ และร่วมกิจกรรมทำบุญสอยดาวมหากุศล ระหว่างวันที่ 24 ถึง 26 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 กำหนดการ 24 พฤศจิกายน เวลา 9 นาฬิกา ตั้งกองกฐิน ณ วัดถ้ำภูผาแดง เปิดโอกาสให้สาธุชนผู้ใจบุญ ร่วมสมทบบุญได้ตลอดทั้งวัน 18 นาฬิกา เจริญพระพุทธมนต์สมโภชองค์กฐิน 25 พฤศจิกายน 9 นาฬิกา พิธีบวงสรวงปู่ภุชงค์ ย่าทองคำ และร่วมพิธีเย็บผ้ากฐินด้วยมือแบบโบราณ ร่วมสมทบบุญ ร่วมกิจกรรมการกุศลมากมาย ตลอดทั้งวัน 18 นาฬิกา เจริญพระพุทธมนต์สมโภชองค์กฐิน 26 พฤศจิกายน 7 นาฬิกา ร่วมทำบุญใส่บาตรรอบศาลาการเปรียญ 9 นาฬิกา ร่วมพิธีแห่กฐิน 10 นาฬิกา 39 นาที ร่วมทอดถวายกฐินสามัคคี จึงขอบอกบุญเชิญชวนสาธุชนท่านผู้ใจบุญ ร่วมจองเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีกองละ 999 บาท เจ้าภาพธงกฐินผืนละ 500 บาท เจ้าภาพโรงทาน เจ้าภาพอื่นๆ หรือร่วมสมทบบุญได้ตามแต่กำลังศรัทธาของท่าน และขอเชิญร่วมงานโดยพร้อมเพรียงกัน สอบถามเพิ่มเติมหรือติดต่อจองเป็นเจ้าภาพได้ที่หลวงพ่ออาคม คัมภีโร 064 854 4554 สาธุชนท่านผู้ใจบุญที่อยู่แดนไกล โอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธนาคารกรุงเทพ เลขที่บัญชี 463 063 7652 ชื่อบัญชีพระครูคอนบุรีคณารักษ์ ร่วมบุญใหญ่ ร่วมจองเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีกับวัดถ้ำภูผาแดงในครั้งนี้ ได้บารมี มหากุศลใหญ่